ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางเข้าใหม่ครับ วันนี้เรามากับรถตักไซส์ใหญ่ๆครับ KOMATSU WA 470 นะครับวันนี้เป็นรุ่น 6 นะครับขนาดบุ้งกีนะครับตัวนี้ก็ ไซส์ใหญ่นะครับจุใจ 4.5 คิวนะครับ รถเก่านอกนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับ ก็สนอกสนใจนะครับลองมาดูรถที่ร้านพระราม2สมุทรสงครามได้นะครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทาง LINE ได้นะครับ นี่ครับเอวออนนะครับสภาพสวยๆครับรุ่น6นะครับซีรีส์6กันเลยทีเดียวนะครับ ครับสภาพสีสันเดิมๆนะครับ นี่470นะครับรุ่น6นะครับเก่านอกนะครับรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์สวยครับแห้งๆกันเลยนะครับ6สูบนะครับเครื่อง KOMATSU 6สูบ กรองแท้นะครับกรองแท้ทุกลูกนะครับ เช็คนอกแท้ๆสภาพสดๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับก็ สนใจลองมาทดลองขับได้นะครับที่ร้านได้เลยนะครับเรามีพื้นที่ให้ลองวิ่งลอง test เครื่อง test ระบบเกียร์กันได้นะครับลานกว้างๆครับวิ่งกันได้ยาวๆครับ ขับรุ่น 6 นะครับพัดลมระบายความร้อนหลังแบบไฮดรอลิกนะครับ ได้ลมที่แรงนะครับ เนื้อตัวสีสันเดิมๆครับ สีเดิมนะครับตัวนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นซีรีส์6นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์6สูบนะครับมีเทอร์โบ6สูบเทอร์โบนะครับ แห้งดีครับโดยรวมนะครับ นี่ครับตัวส่วนของเอวนะครับ เอวเกียร์แห้งดีครับ นี่ครับภายในนะครับ เบาะเดิมครับเบาะผ้ากำมะหยี่ มีแอร์เย็นนะครับแล้วก็มีไมค์พูดได้ด้วยนะครับ control คู่นะครับ หน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับมีตาชั่งด้วย ระบบเกียร์ครับเดินหน้า 4 ถอยหลัง 4 นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับพร้อมใช้งานเลย เบาะผ้า ของ KOMATSU เดิมๆเลยครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ก็สวยดีครับตัวนี้นะครับ พี่ๆได้หาอยู่นะครับ ทักทายกันได้ครับ มาใหม่ครับวันนี้ KOMATSU WA 470รุ่น 6 นะครับ เก่านอกนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆ 100%นะครับ ยังไงวันนี้ฝากกันด้วยนะครับ นี่ครับขนาดยางเบอร์ 26.5 ขอบ 25 ครับ ฝากด้วยนะครับ KOMATSU WA 470รุ่น 6 ครับ ถ้าชอบคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูกระบอกกันสักหน่อยนะครับ กระบอกไฮดรอลิกนะครับ นี่ครับแห้งดีนะครับ หารถตักไซส์ใหญ่ๆทักทายต้อมได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ